สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับมังงะเรื่อง เมื่อผู้เล่นในตำนานกลับมาเล่นใหม่นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วขอบคุณเพจผู้แปล แปลโดยเพจแครอทแปลมังงะนะครับ งั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันเลย ชื่อผู้ใช้ผิดพลาด เงามืด กรุณากรอกใหม่อีกครั้ง เงามืด โยเฉิน โยเฉินตั้งชื่อเรียบร้อยกำลังเข้าสู่เกม โลกแห่งแสง หมู่บ้านมือใหม่เขตหนึ่ง อย่าให้ฉันได้เจอเงามืดในโลกใบนี้ล่ะ ไม่เช่นนั้น ฉันจะฉีกร่างของคนที่มันแย่งชื่อของฉัน ออกเป็นชิ้นๆ
คนคนนี้ดูเหมือนท่านเงามืดจังเลย อย่าล้อเล่นน่า ท่านเงามืดเป็นผู้ที่ชำนาญเกม เอ ไอ ทั้งหก และยังติดอันดับผู้เล่นสุดโหด ไม่มีทางเปลี่ยนชื่อหรอก ถ้าเธออยากเจอเขา ก็ลองหล่าในชีวิตจริงดูสิ จะได้เจอแน่ๆ ไม่มีใครกล้าด่าท่านเงามืดหรอกนะ พันธมิตรอันดับหนึ่งของเกมใหญ่ทั้งหก เคยล้อมท่านเงามืดแล้วรอบนึง แต่สุดท้ายก็แตกหมดตี้
น่ารำคาญ แผนที่หมู่บ้านมือใหม่ ตำแหน่งผู้เล่น สีแดง ตำแหน่งของท่าน สีน้ำเงิน เขตหนึ่ง เขตสอง เขตสาม เขตสี่ คลิก
ฉันไม่อยากจะไปร่วมตี้กับคนพวกนี้หรอก
โลกแห่งแสง หมู่บ้านมือใหม่เขตสามผู้เฒ่าครึ่งวิญญาณ ขอให้ท่านช่วยเก็บรวบรวมหูกระต่ายสิบคู่ ระดับภารกิจระดับหนึ่ง สถานที่ทำภารกิจ เขตล้างระดับสาม เวลาทำภารกิจไม่จำกัด รางวัล ยินยอมปฏิเสธ
ก็ต้องแน่อยู่แล้ว ต้องยินยอมเซ่
เขตลกล้างระดับสาม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่าจะมีคนถูกสัตว์ประหลาดลุมล้อม ถ้าถูกฆ่าตายในเกมชีวิตจริงก็จะตายด้วย เด็กผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้ มาทำอะไรที่นี่นะ ไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นแล้ว ระบบสังหารกระต่ายกลายพันธุ์หนึ่งตัว ได้รับหูกระต่ายหนึ่งคู่ หนังกระต่ายหนึ่งชิ้น ฟันกระต่ายสองซี่ คะแนนสะสมบวกหนึ่ง
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไร แต่ว่า เหมือนว่าพวกเราจะไม่รอดแล้ว
กระต่ายวิวัฒนาการงั้นเหรอ
พี่ชาย พี่เรารีบหนีกันเถอะ
เกมที่น่าตื่นเต้นขนาดนี้จะหนีทำไมล่ะ